สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่ช่องธนกฤตทรัพย์รุ่งเรืองครับ คลิปนี้ผมจะพามาดู งานปีนปากบ่อครับ กับทีมงานเสี่ยภพเงินล้าน ทีมงานจากอำเภอศรีนรงค์ครับ บกเมืองสังขะ เป็นตำบลพระแก้ว พิกัด ก็มาดูรถรอรถสวย6ล้อสายแบก เจ้ามาร์คไฟตักใส่ ฮีโน่เมกาตั้งรับครับ นี่เลย มาแล้ว มาปีนบ่อดูครับลีลา ใจขาดไหม ไม่ขาดครับไม่ขาด แรงดี แต่ว่าอันนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวของแท้ครับอันนี้ เพราะว่า เพิ่งไปเอาของยายมา มีที่ลวกเส้นด้วยนะครับอันนี้ ก็ข้างในเข้าไปในพื้นที่ของ บริเวณวัดนะครับตรงนี้ก็ระมัดระวังนิดหนึ่ง ก็ไม่ไกลครับ แล้วก็ดูเจ้ามาไฟ สภาพนี่ สวยงามมากเลยครับ คลิปนี้ท่านครับ ก็ทดลองหนึ่งเที่ยวสำหรับวันนี้ลงงานวันแรก นะครับลองทางก่อนเขาว่าลองทางก่อน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สวัสดีครับ